ปัญหาฟองอากาศในเนื้อสีเกิดจากการทาสีที่หนาเกินไป ควรจะแบ่งการพ่นเป็น layer layer ละไม่เกิน 70 ไมครอน อันนี้จะเป็นหวีวัดเปียก wet gauge นะครับ ตัวเลขนี้จะเป็นหน่วยไมครอนนะครับ 1,000 ไมครอนก็คือ 1 มิล เดี๋ยวเราลองมาทำการวัดดูนะครับว่าสีที่เกิด bubble นี้มีความหนากี่ไมครอน เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการวัดฝั่งความหนาที่ 170 ถึง 300 นะครับ สิ่งที่เห็นก็คือว่ามีสีเปียกทุกหวีเลย แสดงว่าหน่วย 170 ถึง 300 ไมครอนใช้ไม่ได้ เราต้องขยับเพิ่มนะครับ เป็น 350 ถึง 600 ในหน่วยนี้นะครับ มีเปียกอยู่ที่ 400 ความหนาในการพ่นครั้งนี้คือ 400 ไมครอน ในความหนาที่ 400 ไมครอน เราพบปัญหา bubble ครับ ในทางปฏิบัติการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องให้ช่างลดความหนาลง ลดหัวพ่นลง เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากที่เราให้ช่างทำการลดความหนาในการพ่นลงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดดู ว่าความหนาเท่านี้แล้วไม่เกิดฟองอากาศนะครับ อันนี้เป็นความหนาที่เหมาะสม ความหนาอยู่ที่เท่าไหร่ จากที่ดูนะครับ เป็นการพ่นที่ความหนา 250 ไมครอน ประมาณครึ่งหนึ่งของการพ่นครั้งที่แล้ว ในการทำงานครั้งต่อไปนะครับ เราจะลดความหนาใน layer แรก ลงเหลือประมาณ 200 ไมครอน เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ
อันนี้คือหัวพ่นเบอร์ 525 นะครับ
จากปัญหานะครับเห็นเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นการกลิ้งสีนะครับปัญหาการกลิ้งสีเนี่ยเราเนี่ยเซตความหนาของ layer เนี่ยยากมากเลย แล้วการขึ้นในชั้นแรกความที่ไม่เรียบเนียนทำให้งานเนี่ยไม่ได้คุณภาพ เกิดปัญหาฟองอากาศได้อย่างง่าย หา standard หามาตรฐานในการทำงานยากครับแล้วก็เกิดความช้าในการทำงาน ซึ่งถ้าใช้เครื่องพ่นสีเนี่ย จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย ปัญหารอยซ้อนกันระหว่างแปรงที่กำจัดได้ยาก ปัญหา bubble ที่เกิดขึ้น สีกระดำกระด่าง ต้องใช้สีจริงกลบหลายรอบกว่าจะลบรอยด่างของสีได้ นี่ก็เป็นปัญหาของการกลิ้ง เป็นปัญหาของการไม่ลงทุน ทำให้เพิ่มต้นทุนครับ ปัญหาการเกิด bubble นะครับอุปกรณ์ที่ใช้แก้คือแปรงหนามนะครับใช้ในการแก้ไขปัญหา bubble วิธีการใช้งานก็คือเราจะกลิ้งทันทีเมื่อเห็นฟองอากาศโผล่ออกมาไม่งั้นเนี่ยถ้าสีแห้งอะครับมันจะไม่สามารถแก้ได้หรือแก้ก็ยากงานไม่สวยอุปกรณ์นี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการทำสีการทำ skim coat ปัญหานี้พบได้เมื่อพ่นสีหนาเกินอุณหภูมิวัตถุสูงกว่าเคมีภัณฑ์หากเราไม่อุ่นเคมีภัณฑ์ให้ร้อนพออาจเกิดปัญหาฟองอากาศได้ครับ ถ้าท่านใดสนใจสาระดีๆนะครับความรู้ดีๆเกี่ยวกับงานสีเครื่องมือช่างสามารถติดตามได้ที่channel ของเรา RUBYSHOP โทรหาเราสิครับ 089-667-802 ยังรออยู่เลย